โยมเอ๋ย บทสวดนี้มีที่มาแต่ครั้งโบราณ เกิดขึ้นจากลูกนกคุ่มตัวน้อยๆ ตัวหนึ่ง แม้จะยังบินไม่ได้ เดินก็ไม่ไหว แต่ไฟป่ากำลังลุกลามเข้ามาใกล้เหลือเกิน ในยามนั้น ลูกนกไม่ได้สวดมนต์ด้วยภาษาสวยหรู ไม่ได้มีพระเครื่องห้อยคอ หรือเครื่องรางใดๆ แต่สิ่งเดียวที่ลูกนกมีคือความจริงในใจ มันจึงกล่าวคำสัตย์ว่า แม้เราจะบินไม่ได้ เดินก็ไม่ได้ แต่เรามีศีล มีความเมตตา มีความระลึกถึงพระพุทธเจ้า เราขอใช้ความจริงนี้ป้องกันอันตราย แล้วสิ่งอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ไฟที่กำลังลุกลามก็หยุดลงตรงหน้า ไม่ไหม้ ไม่กล้ำกรายแม้แต่ขนนกตัวน้อย นี่แหละโยม คืออานุภาพแห่งความสัตย์ ความดี และพุทธานุภาพ อาตมาขอฝากไว้ว่า แม้ชีวิตจะไร้กำลัง แต่ถ้าใจเรามั่นในความดีจริง แม้ไฟนรกก็ไม่อาจแผดเผาใจเราได้ เอาละ ก่อนจะเข้าสู่บทสวด ขอให้ทุกท่านตั้งจิตให้มั่น ขอใช้เสียงแห่งสัจจะนี้ เป็นเกราะป้องกันอันตรายให้ชีวิตของเราและครอบครัวของเรา เชิญสวดพร้อมกัน
Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti.